Patch ที่ สิบห้าจุดห้า อัปเดตที่ สิบห้าจุดห้า Summer Event มันอัปเดตเข้ามาแล้วทุกคน สวัสดีครับ อยู่กับผมเองนะครับผม วันนี้เราก็กลับมากันในเกม Anime Adventure นะห่างหายกันไปนานกันเชียวนะแบบเกมนี้นะผม ซึ่งอย่างที่รู้ๆกันครับว่าตอนนี้เนี่ยทางเกมก็อัปเดต patch ที่ สิบห้าจุดห้า มาแล้วนะครับ Summer Event อัปเดตใหม่มานะครับผมก็มีอะไรบ้างเรามาดูกันดีกว่านะครับผม อัปเดตนี้เนี่ยก็จะเป็นอัปเดตของ Summer นะครับผมซึ่งก็ช่วงนี้นั่นแหละนะครับ ก็จะมี Event Summer นะครับผมมี Limited Time Event นะครับ Limited Unit Limited อ่า Secret Unit นะครับ แล้วก็มี Limited Skin ด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวละครที่เราใส่ skin เข้าไปให้เนี่ย ก็จะสามารถ buff damage ได้นะครับ สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็น skin ระดับ Mythic นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีนะครับผมนั่นก็คือ skin ของอ่าเทนโกของเรานั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูนี่ skin นี้นะครับผมอ่าเป็น skin ระดับ Mythic นะมันเพิ่ม damage ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยถ้าจำไม่ผิดนะครับผมคาถาเชิญ นี่เลย ACK Game Topup Center แน่นอนครับผม ร้านนี้รับเติมเกมหลายเกมเลยนะครับผม ตามรูปนี้เลย อ่านเอาเองไม่ใช่นะครับ ร้านนี้เติมให้ตั้งแต่ Identity V Call of Duty Valorant Outer Plane Star Rail Free Fire blah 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 ไปเลยนั่นเองนะครับผม และแน่นอนรับเติมเกมหลักๆที่ช่องของเรานะครับผม และเพื่อนๆน่าจะเล่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Roblox Star Rail หรือว่า Genshin Impact ด้วยนั่นเองนะครับผม rate ราคาถูกมากๆครับผมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มีทั้งแบบ ยู ไอ ดี และแบบ ไอ ดี Pass เลย ก็ฝาก ACK Game Topup Center ไว้ในใจทุกคนเลยนะครับ โอเค ได้ได้เวลาเรียกคาถาอัญเชิญกลับไปในโหมดของเรากันแล้วนะครับคาถาอัญเชิญย้อนกลับปิ้ง แล้วก็จะเพิ่มทางด้านของ Battle Pass เนี่ยมาอีก สิบ tier นะครับ สิบ ขั้นเนาะก็จากตอนแรกเนี่ยก็น่าจะตันอยู่ที่ ห้าสิบ เนาะได้กาบิมารูนะครับผมนะตอนนี้ก็เพิ่มมาถึง หกสิบ นั่นเองนะครับได้มานะครับของของระดับพรีเมียมเนี่ยน่าจะได้เป็นท่านอนนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะได้ท่านอนเอ่อนอนชายหาดอะไรแนวนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นของคนสายฟรีเนี่ยก็จะได้เป็นหอย หนึ่งพัน นะครับผมอ่ะซึ่งหอยเนี่ยก็เป็นค่าเงินในการเอามาแลกลูกแก้วเปิดกันนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันครับว่าตอนนี้ผมดองมาแล้วทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน นะครับเราจะเอามาเหมากันให้หมดในวันนี้มาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้โกดีโรเจอร์หรือเปล่าซึ่งโกดีโรเจอร์เนี่ยเป็นตัวละครระดับ Secret ใน patch นี้นั่นเองนะครับผมอ่าในอัปเดตนี้เนี่ยอ่าก็จะคล้ายๆกับ Dio Over Heaven ที่เคยมาในรอบที่แล้วนะครับผมอ่ารอบนี้ก็จะเป็นโกดีโรเจอร์นั่นเองนะครับผมจะได้หรือเปล่าต้องมารอลุ้นกันนั่นเองนะครับซึ่งระหว่างทางเนี่ยมันก็มีหลายอย่างนอกจากโกดีโรเจอร์นะครับรู้สึกว่าจะมีตัวละครมาประมาณสามตัวมั้งระดับ Mythic นะครับผมแล้วก็จะมี Exclusive Skin นะครับผมมีสาม Exclusive Skin นั่นเองนะครับเป็น skin ระดับ Mythic สาม skin นั่นเองรู้สึกว่าจะมี skin ของโฮชิโนะไอด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าระดับไหนเนาะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มในการเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะซึ่งวิธีดูว่ามันมีกี่ตัวเนี่ยก็ดูจากของ Evo ได้นะครับอ่าก็จะมาทั้งหมดห้าตัวนะครับอ่ะอ่าในอัปเดต Summer เนี่ยมาห้าตัวนะครับจะมาจะเป็นโพไซดอนนะครับจะเป็นโพไซดอนหนึ่งตัวนะครับผมซึ่งหาได้จากประตู Secret ผมก็ไปลงมาแล้วเนาะก็ลงประตูธรรมดาที่เราหามาได้เรื่อยๆนะครับให้มัน drop Secret แล้วก็ไปลง Secret นะเป็นปกติเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าในการสุ่มไข่ สามร้อย ฟอง ซื้อมาก่อนร้อยแรก สองร้อย แล้วก็สามร้อย ฟอง โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อไข่มาทั้งหมด สามร้อย ฟองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อืม ผมก็สุ่มไปก่อนหน้านี้แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟองนั่นเองนะครับ ทุกคนก็อย่างที่รู้ๆครับ มันก็ไม่เกลือมากแหละ เพราะว่าผมก็ได้ skin ระดับ mythic มาหนึ่ง skin นะ เป็น skin ของทันโกนั่นเองนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมก็อยากจะได้ skin ของโฮชิโนไอนะครับ รู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันจะเปลี่ยนด้วยนะ มันค่อนข้างเท่เลยนะสำหรับ skin ไอเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นได้เวลานะครับ สามร้อย เนี่ยเราจะได้หรือเปล่ามารอลุ้นกันนะครับผม โอเค ไปกันเลย สิบ ลูกแรก อ่าซากุระซากุระได้จูวี่มาครับซากุระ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 จูวี่ซากุระซากุระเออสิบลูกแรกยังไม่มีอะไรนะครับผมก็เอ่อ skin ระดับ rare ในอีเวนต์เนี่ยก็มีแค่ซากุระนะครับผม แล้วก็ระดับ epic เนี่ยจะมีเป็นลูเคียกับจูวี่นะครับ อ่าอ่าผมยังไม่ได้ผมได้ลูเคียมาแล้วแหละได้มาเยอะด้วยก็เลยโละออกไปรอบหนึ่งแล้วนะครับผมอ่ะโอเค เราไปสุ่มกันต่อดีกว่าครับผมใน roll ที่ยี่สิบไหนวะอ่ะอยู่นี่อ่ะ roll ที่ยี่สิบครับผม ว่าไงมันจะดวงดีผมจะดวงดีพอหรือเปล่าเออเฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ผมได้ mythic ดูไม่ทันเดี๋ยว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 ดูไม่ทันดูไม่ทันเอ่อไม่ใช่ตัวละครนะเพราะว่าพิตตี้ยังไม่แตกนะผมเป็นอู้ Golden Freezer ครับผม นี่เป็นแบบ <laughs> ไอติมเอาตอนแรกผมรู้ไหมผมมองอะไรผมมองเป็นการแต่งตัวแนวไทยอ่ะแบบอารมณ์สงกรานต์อะ <laughs> แต่มันไม่ใช่ก็คือไอติมนะเอ้ยดูดูดีนะดูดีแต่ผมไม่มีฟรีเซอร์ดีประเด็นอ่ะเออผมไม่มีฟรีเซอร์ถ้ามีก็น่าจะใส่ให้ไปละแต่ไม่มีรู้สึกว่ามันจะมี skin ของอุซบด้วยนะครับผมอ่ามี skin ของอุซบด้วย ก็ต้องรอเปิดให้ได้อันนี้ผมก็ได้ mythic ของฟรีเซอร์มาแล้วนะครับผมโอเคเราไปกันต่อดีกว่านะครับ ไปกันเลย ผมอยากจะรู้ว่า ผมเนี่ยจะได้โรเจอร์ภายในสามร้อย roll อ่านี่เป็นลูเคียนะผมผมอยากจะรู้ว่าผมจะได้โรเจอร์หรือเปล่าเป็นตัวละครระดับ secret เลยเนาะซึ่งหาได้จากไอ้ลูกแก้วนี่แหละ ปึ๊บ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  ไม่ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะก็คือในนี้มันจะมีตัวละครอยู่ทั้งหมดสามตัวที่เป็น mythic แล้วก็มีโรเจอร์เป็นตัวที่สี่นะเป็นตัวระดับ secret นั่นเองนะครับผมแต่เราไปหาที่เปิดทำเลดีๆก่อนแล้วกันผมมาเปิดข้างนามิเลยเออมาเปิดข้างนามิไป จังหวะนี้จะต้องมาแล้วหรือเปล่าต้องมาแล้วหรือเปล่าเออเออแลลูเคียมา ก็แลล้วนเหมือนเดิมไปกันต่อ จังหวะนี้มันต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละเฮ้ยได้แล้วอุซบเมื่อกี้โอ้แล้วก็ได้ไพรด้วยอ่าไพรก็เป็น skin ที่ผมกำลังใส่อยู่ในตอนนี้เลยนะครับมี skin แบบ อ่ากำลังจิ้มไส้กรอกนะครับเอาไปทำบาร์บีคิวฮะแล้วเราก็ได้ skin อุซบมานะครับผมเมื่อกี้ไหนเอ่ยนี่ skin อุซบ เนี่ย ใส่ชุดพร้อมลงน้ำจัดๆเลยนะอุซบเรานะผมก็แน่นอนครับทำการใส่ไปเลยปึ๊บอ่านี่ แล้วก็ถ้าเราเอาอุซบเนี่ยไปลงใน Portal Summer เนี่ยอุซบจะ damage มากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับจะ damage มากขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งก็สามารถดูได้ตรงรายละเอียดเนี่ยมันก็จะบอกอยู่ว่าบวก damage เท่าไหร่อ่ะน่าจะบวกห้าสิบนะจะไม่ผิดอ่ะ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม อ๋อสำหรับ skin legend ขึ้นไปเนี่ยจะบวกห้าสิบเปอร์นะครับแต่ถ้าเป็นพวก skin ต่ำๆเนี่ยก็จะ บวกเอ่อทางด้านของ damage สูงหน่อยนะครับแต่ที่สำคัญก็คือมันมีการบวก drop rate ด้วยนะครับ drop rate เนี่ยก็จะทำให้เราได้หอยมากขึ้นและมีสิทธิ์ได้ Secret Portal มากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับทางด้านนี้เนาะ โอเคเราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับผมใน roll ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ roll ที่ หกสิบมา เออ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  ผมจะได้โรเจอร์ไหมตอนนี้ผมอยากได้โรเจอร์นะเพราะว่าเป็นตัว secret อ่ะเออถ้าไม่ได้ก็น่าจะต้องไปเก็บต่อนะครับตอนนี้ผมเปิดมาแล้วสองร้อยสิบนะครับผมจะต้องแตะการันตีหรือเปล่าถึงจะได้ secret เออเรามาลุ้นตรงนี้ดีกว่า ปั๊บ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  อืมเกลือล้วน เกลือล้วนแล้วก็ต้องไปต่อ เออได้อุซบมาอีกแล้ว เฮ้ยได้ฟิเซอร์โอ้โหตอนนี้ผมไม่ได้อยากได้ mythic mythic มันเป็นฟิเซอร์อีกแล้วอ่ะคือผมอยากได้ไอ้นั้นอ่ะโฮชิโนะไอ อ้าว skin ใกล้เต็มละแต่ผมต้องไปโละ skin ก่อน อืมซากุระซากุระมาโละมากเยอะเยอะจัดจัด เออเออเดี๋ยวผม โละ skin แป๊บหนึ่งนะครับรู้สึกว่าเราจะมีซากุระมากเกินไปนะผม โอเค อันนี้ผมก็โละ skin ออกไปเยอะมากเลยนะผมเพราะฉะนั้นเราก็มีการเปิดต่อละก็เดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคการเก็บหอยแล้วกันนะว่าเก็บยังไงให้มันได้เร็วๆนะผมเพราะว่าไอ้ที่ทุกคนเห็นแล้วผมก็ใช้เวลาประมาณครึ่งวันเองมั้งได้ประมาณเนี้ยเอออาจจะเลยเลยไปนิดนึงสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแต่ว่าก็ไม่นานมากนะผมก็ได้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน เดี๋ยวผมค่อยมาแนะนำเทคนิคแล้วกัน เจ็บเจ็บเจ็บเออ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 ตอนนี้อยากได้ skin โฮชิโนไอมากเลยนะจะออกหรือเปล่า เหลือร้อยเก้าสิบลูกละ ซากุระเนี่ยมาล้นตลาดมาก <laughs> ยังไม่พอหรอกเว้ย ไปกันต่อแล้วคือผมจะต้องแตะการันตีจริงไหมเนี่ยไอไอไอตัวระดับ mythic เนี่ยคือมันต้องให้ผมแตะการันตีใช่ไหมมันถึงจะออก ทรงนี้น่าจะได้แตะการันตีนะมันสองร้อยแปดสิบละ เฮ้ยมาก่อนได้ไหม มาก่อนได้ไหมได้ไหมไม่ได้เว้ยดูเหมือนจะไม่ได้ โอ้โอ้แลล้วนแลล้วนเค็มเค็มเค็มรอบนี้เค็มไปเออมันมีเมทัลไนด้วยเมทัลไนเนี่ยทุกคนนี่มันมีเมทัลไนอันนี้ด้วยนะครับผมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากได้เหมือนกันนะถึงผมจะไม่มีถึงผมจะไม่มีเมทัลไนก็ตาม เราไปยืนเปิดข้าง ข้างใครดี เราไปยืนเปิดข้างโกโจดีกว่าพอดีอาจารย์โกโจ กำลังฉายอยู่เลยไม่ใช่หรอขอมาเปิดข้างหน่อยละกัน เปิดข้างอาจารย์โกโจเราจะดวงดีหรือเปล่ามาดูกันเออเออเอออือหืออือหือแลแลล้วนเลย อย่างหรอกหน้า โอ้โห มัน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 เกลือขนาดนี้เลยเหรอ แลแลอีกแล้วแลอีกแลอีกแล้วแลอีกแล้วแลอีกแล้วโอ้ โอ้ my god <laughs> ได้แลจนคลังผมเต็มไปแล้วเดี๋ยวโละซากุระรอบที่สองก่อนนะครับโอเค โอเคเรามากันต่อตอนนี้ผมก็โละออกไปเกือบหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราได้สุ่มกันต่อยาวๆปรับปรับว่าไง mythic ออกไหม skin ก็ได้หรือว่าจะเป็นตัวละครก็ได้ได้หมดไม่ออก ตอนนี้อีกเจ็ดสิบโลผมก็จะได้การันตีนะครับผมทางด้านของ mythic เนาะ ให้มันออกก่อนเถอะขอร้อง <laughs> ไม่ไม่ออกจริงเหรอ ผมว่าเราต้องไปเปลี่ยนที่แหละตรงนี้มันเค็มเกินไปนะครับผมว่าผมไปยืน แถวแถวมูซันดีกว่าเออสวัสดีครับมูซันมาเปิดหน่อย มา ขอดีๆนะครับ มูซันมอบดวงให้ด้วยเออเออเออ โอ้โหโอ้โห อีกห้าสิบโลนะครับจะการันตี mythic แล้วนะครับผม เอ้ยได้แล้วแล้วก็ได้อู้โอ้ พอได้ทีมได้รัวเลยนะเมื่อกี้ ผมได้เป็นอับดุลหรือเปล่าเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดถ้าอ้าวจริงด้วยให้อับดุลมานั่นเองนะครับผมฮ่านะครับผมซึ่งมันก็จะมีอับดุลแล้วก็มีใครอีกวะไอจีผมจำไม่ได้มากเลยนะว่าอัปเดตนี้เนี่ยมีใครบ้างนะครับผม แต่แน่ๆก็คือมีอับดุลแล้วก็เมื่อกี้เราได้ skin มานะครับผมเป็น skin ของอามินอ๋อ มันเป็นแนวญี่ปุ่นเลยนะผมอามินแต่ตอนนี้ผมยังอยากได้ skin โฮชิโนะอยู่นะแต่มันยังไม่มาดิ เราจะต้องเปิดให้ได้เว้ย skin ของไอต้องมาแล้วหรือเปล่า โอ้โหได้ไพรอีกแล้วไพรได้ได้ได้เยอะมากเลยนะเนี่ยผมได้ไพรประมาณสี่รอบอะ โอ้โห ตอนนี้ผมได้ mythic มาสองอันแล้วผมคิดว่าโฮชิโนะไอก็น่าจะเป็น skin ระดับ mythic นะครับผมอืมผมได้ skin mythic มาสองอันละแสดงว่าขาดอยู่อันเดียวนะครับผม อันแรกก็คือของเอ่อ ทันโกเรานั่นเองนะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นของ Golden Freezer แล้วผมว่าน่าจะขาดของไอแหละมั้งถ้าผม ถ้าผมคิดไม่ผิดนะนะเออ ปึ๊บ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  rare rare medium rare medium rare อย่างเดียวเลยบ้าเอ้ย skin ใกล้เต็มอีกแล้ว โอ้ my god ได้อามิน แล้วยังไงฟะ <laughs> อามินแล้วมันยังไงฟะ โอเคเดี๋ยวผมขอโละค้างแป๊บนึง โละรอบสุดท้ายนะครับผม โอเค มา รอบสุดท้ายนะครับผม อีกสี่สิบโลสุดท้าย จะเป็นยังไงไปดูกัน เรียกได้ว่าการสุ่มเนี่ยค่อนข้างเกลือนะครับผม <laughs> แม่ แม่ แม่มันแลล้วนเลยรอบนี้ผมเปลี่ยนที่ดีกว่า เราไปสุ่มตรงจุดเกิดเลยละกัน เออ อยู่ตรงนี้เลย มา สามสิบโลสุดท้ายให้โชคชะตาเป็นคนกำหนดไปกันครับ ปึ๊บ เฮ้ย ทัตสึมากิ เอ้ย ผมมีอยู่แล้วนี่ โอ้ ก็ ก็มีอยู่แล้วว่า อยากได้ skin ไอมากที่สุดเลยตอนเนี้ย ปึ๊บ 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 ทัตสึมากิผมมีแล้วนะทุกคน อ่า ได้ก่อนหน้านี้นะครับผม ก็ผมใส่อยู่ตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นไม่เอาแล้ว ทัตสึมากิ เอา skin อื่นมาได้แล้ว เออ เรียบร้อยนะครับผม แต่เรายังไม่หมดหวังแค่นี้ครับ เรายังสุ่มได้อีก สามสิบโลนะครับ จากเศษเกลือที่เราไปแลกมานั่นเองนะครับ โอเค แลกเศษเกลือมาก่อน อ่ะ เศษเกลืออีก สามสิบ เศษเกลือมา <laughs> โรเจอร์ไม่น่าออกแล้ว เออ ตอนนี้ผมอยากได้ skin mythic ที่ไม่ใช่ไอสองตัวที่มีแล้ว จะได้หรือเปล่า ยี่สิบโลสุดท้าย อือหือ ยากเหลือเกิน ต้องมาแล้วไหม โอ้โห มันออกยากจริงนะเนี่ย <laughs> เรียบร้อยเลยจังหวะนี้ เดี๋ยวผมลองโละดูก่อนเผื่อจะได้อีกสักสิบโลนะครับ เออสิบโลสุดท้ายมายื้อลมหายใจตัวเอง เรียบร้อย <laughs> อีกสิบโลก็ไม่อาจช่วยคุณได้นะครับผม ซากุระมาล้วนๆเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้แหละครับสำหรับวันนี้ สิ่งที่เราได้มาจากการสุ่มไปประมาณสี่ร้อยกว่า น่าจะสี่ร้อยกว่านะ เราได้อับดุลมานะครับผม อ่า ได้อับดุลมา แล้วก็เป็น skin ระดับ mythic สองตัว ซึ่งผมเอาไปย่อยแล้วตัวหนึ่ง แล้วก็เป็น skin ระดับ legend หลายตัวที่ผมก็เอาไปย่อย เพราะว่าผมมีหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย